สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คนะครับ เป็นแพ็ค derby Classic นะ เป็นเอลกลาซิโกนะครับมาดริดบาซ่านะ จะมีใครบ้างเราก็จะไปดูกันนะครับสำหรับแพ็คนี้นะ โอกาสเปิด 3 ครั้งนะครับผมจะได้ตัวที่เราอยากได้ไหมไปดูกันเลยครับ มีนักเตะทั้งหมด 8 คนนะครับผม 8 คนนะ ตัวแรกก็จะเป็นเบนเซม่านะครับเบนเซม่า stat 87 นะครับผมนี่นะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเลวานครับผม 86 ตัวที่ 3 ก็บาเบเด้85 นะครับ แล้วก็รูดิเกอร์ 84 ครับผม ตัวต่อไปก็สเตเกน84 นะ แล้วก็ฟาตี 83 ครับ 2 ตัวสุดท้ายก็จะเป็นอาราโฮนะครับ 83 แล้วก็จะเป็นโรดิโก้นะครับ 83 เหมือนกันนะครับผม นี่นะก็คือ 8 ผู้เล่นทั้งหมดนะครับ ตัวที่อยากได้ก็มีบาเบเด้แล้วก็อาราโฮแล้วก็โรดิโก้นะครับผม 3 ตัวที่เราอยากได้ก็จะประมาณนี้ครับผม ไปเปิดกันที่ตัวแรกกันเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ ไปที่แพ็คแรกกันเลยครับผมทำใจแล้วก็ไปเลยครับผม ตัวแรกจะเป็นใครนะ ตัวแรกจะเป็นใครครับสำหรับแพ็คนี้ จะเป็นตัวที่เราอยากได้หรือเปล่านะ มา ไม่ต้องลุ้นครับลีกหรือดาวเหมือนกันหมดนะ ถ้าจะไม่ผิด มาครับ 5 ดาวสเปนอยู่แล้ว จะได้ใครครับ เสื้อสีอะไร โอ้โห เสื้อสีขาวเบอร์ 9 เบนเซม่านะ โอ้โห ตัวที่อยู่ตัวแรกเลยนะครับผม แต่ว่าเราไม่ได้อยากได้นะ ไม่เป็นไรครับ ค่อยไปลุ้นตัวที่ 2 ที่ 3 เอานะ ยังเหลือโอกาสอีก 2 ครั้งครับผม เบนเซม่า 87 นะ ร่างนี้ แต่ว่ายังไม่ตันนะ ไม่รู้ว่าตันเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะ ไปที่ตัวที่ 2 กันเลยครับผม จะได้ไม่เสียเวลานะทำใจแล้วก็ไปเลยครับผม ตัวที่ 2 จะได้ใครครับ จะได้ตัวที่เราอยากได้หรือเปล่านะ ตัวแรกก็ไม่ใช่แล้วนะ เหลือโอกาสครั้งนี้กับอีกครั้งหนึ่งมาครับ จะได้ใครเอ่ย ใคร ใคร เสื้อสี โอ้โห เบอร์ 10 บาซ่าครับผม อันซูฟาตินะ โอ้โห บาซ่าก็จริงครับ แต่ผมไม่ได้อยากได้ฟาตินะ โอ้โห อยากได้อาราโคมากกว่านะ เสียดายนะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ยังเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะ อีกหนึ่งครั้งนะครับผม มาครับ ครั้งสุดท้ายเราจะได้ใครนะครับผมทำใจแล้วก็ไปเลยครับผม ตัวสุดท้ายของแพ็คนี้นะ มาดูกันว่าจะได้ใคร โรดิโก้ บาเบเด้หรืออาราโคครับ จะมีตัวที่เราอยากได้ไหม มาดูกัน ใครเอ่ย มาดูกันนะครับ5 ดาวนะ ใครครับผม เสื้อสีขาวเรียบร้อยเบอร์15ใครอะ บาเบเด้เหรอเรียบร้อยถือว่าโอเคครับ ตัวสุดท้ายมาบาเบเด้ก็ยังดีนะครับผม stat 85นะครับผม ถือว่าเข้าเป้าอยู่แต่ว่าตัวที่ผมอยากได้ที่สุดคืออาราโคนะครับ ครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่านี่ก็อยู่ใน list ที่อยากได้เหมือนกัน โอเคครับผมก็เปิดหมดแล้วนะครับต่อไปไปดูตัวที่เราเปิดได้บ้างนะว่ามีใครบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับผม player ครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ โอ้ลืมเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวไป reset แป๊บ reset นะครับแล้วก็ตกลง นี่นะครับผมตัวที่เราเปิดได้นะมีเบนเซม่าฟาติแล้วก็บาเบเด้ครับ3ตัวนี้นะครับผมการเปิดแพ็ควันนี้ก็จบลงแล้วนะครับก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ